มาพี่ลงมา ตีไง surprise motherfucker โอ้ยครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกองทัพนะครับเหตุเกิดก็คือมาชิงธงกันสองคนแต่ว่าธงเก็บไม่ได้ แล้วก็เลยเล่นกันแบบนี้แบบไม่ต้องรีเลือดด้วยมากูนัวกูนัวจัดกูนัวนี่ไงตายเด็ โอ้ยเวอร์พี่ใจเย็นพี่ ปังพี่ใจเย็นกับผมหน่อยดิโอ้ยกูจะตายอีกแล้วไอ้ที่นี่ ปึ๊บ ไม้เล่นง่ายยังวะทำไมกูรู้สึกว่ากูเล่นป่าแล้วกูเล่นยากมากเลยเนี่ย กูจะตายอ้ากูตาย โหเฮ้ยเออพี่มีปากสักที แกมีปากแกก็ไม่เล่นเนาะ กูรอตั้งนาน มาปากก็ได้หมดอะแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ งั้นแล้วเก็บชิงธงไม่ได้เฮ้ย เก็บธงไม่ได้จริง มันเป็นอะไรของมันเนี่ยเก็บเก็บเก็บธงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ฮึบ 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 ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์อะเอ้ยกูตายเลยกูมึนไงไอ้นี่ฆ่าตัวตายนะไอ้นี่ฆ่าตัวตายนั่นไงกูว่าละ ไอ้นี่ฆ่าตัวตาย โธ่ มันดูเชิงไงมันดูเชิงผมไงมันดูเชิงผมไงผมรู้อยู่ Surprise motherfucker รู้จักปะ มาพี่ลงมา ตีไง surprise motherfucker เก็บไม่ได้ธงเก็บไม่ได้จริงๆดูดิเห็นไหม ดูดิเห็นปะ ธงเก็บไม่ได้ ปัง โอ้ มามึงลงมามามึงลงมา นี่อีกทีนึง <laughs> Surprise motherfucker มาดิ เข้ามาเลย ไม่ต้องเล่นกันแล้วอ่ะแค่นั้นแหละมาพี่มาอุ้ยมาความอดทนกับกูเอาไม้มาเล่นดูดิ ดูดิ โอ้พี่แกเล่นไม้แล้วว่ะโอ้กูไม่สู้ไม้ เฮ้ยถ้ากูได้นะนะไอ้เหี้ย ฮึบ เอาเฮ้ยสไลด์เฮ้ยเวอร์ เวอร์นะเวอร์นะได้ เวอร์เวอร์เวอร์อ่ะโอ้โหไม้กูไม่สู้อยู่แล้ว ไอ้กูสู้ได้ยังไงไม้อ่ะ ไม้ให้กูสู้ยังไงไม้กูไม่สู้อยู่แล้วครับ โอ้ให้กูสู้กับไม้มีปากก็เล่นปากดิพี่ พี่ทำอะไรทำไมพี่ไม่เล่นปากทำไมพี่ไม่เล่นปากพี่เล่นปากหน่อย นี่ไง โดนกูอัดเต็มเต็มอ่ะ มาดีกว่างั้นอ่ะมา ใกล้ๆกันดีมา นี่กูต่อยจนตายแค่นั้นแหละ มึงไม่เล่นปากกูก็จะต่อยมึงจนตายอ่ะ มามามึงลงมามา มึงลงมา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  กูจะต่อยมึงจนตายอ่ะ นี่ไงฮัลโหล กูจะต่อยมึงจนตายไปเลยแต่ธงมันเก็บไม่ได้จริงดูดิเห็นไหม กูธงก็บั๊ก หรือว่าธงไม่ได้อยู่ตรงนี้วะหรือว่าธงมันอยู่นี่วะ ธงบั๊กจริงเพราะว่า เอ้า อะไรของกูวะเนี่ย กูกูกูเออ เอ้าตายเลยไอ้นี่ฆ่าตัวตายอีกไอ้นี่ฆ่าตัวตายอีกกูดูทรงละ เอ้าแล้วกูบั๊กมันอยู่ในถัง นั่นไงกูว่าแล้ว มีข้างไหนไหมที่มึงจะไม่ฆ่าตัวตายให้กูเนี่ย มามึงขึ้นมามึงเข้ามา มามึงลงมากูเล่นมึงเองไอ้หนู กูก็กลัวไอ้นี่ไอ้นี่ฉลาดไอ้นี่ไอ้นี่เล่นไอ้นี่เล่นเป็นหืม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  หืม นี่ไงตายไปดิ แล้วกูเก็บธงไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ธงมันไปอยู่ไหนวะหรือว่าธงมันอยู่ที่เดิมวะ แค่นั้นแหละแต่เล่นปากฉลามกับผมพี่พี่บ้าเปล่า เฮ้ย เล่นไม้กูก็ไม่สู้ปากฉลามมึงก็โดนกูต่อยเอ้ยไม่ใช่เล่นไม้มึงก็โดนกูต่อยเล่นปากฉลามมึงก็โดนกู ดูดินี่เล่นไม้อีกแล้ว หน้ากูตาย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดูแม่งเป็นไม้
มันยอดมาก
เล่นปากเลยพี่พี่เล่นปากเลยพี่เล่นปากเลยพี่พี่เล่นปากเลย ผมรู้ว่าพี่เก่งอยู่แล้วเรื่องปากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เฮ้ยเวอร์เอาเอากระทืบกูไม่ยั้งเลยคนนี้คืออะไรก่อน นี่ไงครับ นี่ไง <laughs> จะมาเล่นอะไรกับกูตรงนี้เนี่ย เฮ้ยทิ้งธงอีกร้อยสิบเอ็ดวิร้อยสิบเอ็ดวิ มามาดูกันซิว่าใครจะไม่ได้เกิด แค่นั้นแหละ พี่ไม่ค่อยมีสาตังแต่กูมีพลัง ปัง ไม้แกะกูจะอ่ะฮะ โอ้ <laughs> กูตายแต่ไม้นะเว้ยกูไม่เคยตายปากฉลามเลยนะเฮ้ยเคยอยู่ครั้งหนึ่งดิแต่ตายปากแต่ตายไม้ไม่เคยนะเฮ้ยไม่ใช่ ตายแบบปกติไม่เคยอ่ะแต่ตายแต่ไม้อ่ะกูพูดอะไรของกูวะ โอ้ยไอ้แค่นี้ไม่ให้กูพักเลย กูจะต่อยแบบน่วมอ่ะ กูจะต่อยให้น่วมอ่ะ ต่อยให้น่วมอ่ะ อะไรวะ นี่ไงฮัลโหล motherfucker กูตายตลอด แค่นั้นแหละ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ฮ่า เก๋อเก้อเกลือ สุดท้ายกูก็ชนะอยู่ดี แค่นั้นแหละพี่ มึงก็ไม่เท่าไหร่ ไปละ ฮ่า โอเคครับผมทิ้งธงก็จบลงไปแล้วนะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย